ไปที่จังหวัดตราดหน่อยครับนะฮะเขาบอกหลานคลั่งสายเขียวนะขออนุญาตใช้คำนี้นะสายเขียวเขาบอกว่าคลั่งเสร็จก็ตียายทุกวันโมโหยายเนี่ยไม่ซื้อรถจักรยานยนต์ใหม่ให้ตำรวจสภ.เมืองตราดเนี่ยเขาได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่าเกิดเหตุคนถูกทำร้ายร่างกายที่ซอยโภคภัยบริเวณด้านหน้าวัดบรดิฐารามอำเภอเมืองจังหวัดตราดเจ้าหน้าที่สายตรวจสภ.เมืองเนี่ยก็ไปที่เกิดเหตุเลยครับนะฮะเพื่อที่จะไประงับเหตุที่เกิดเหตุเนี่ยพอไปถึงก็พบกับชาวบ้านเนี่ยมุงดูเป็นจำนวนมากและพบชายคนหนึ่งทราบชื่อต่อมาคือนายถาปกรณ์อายุ 22 ปี ซึ่งก็เป็นผู้ก่อเหตุเนี่ยแหละใช้ตะกร้าพลาสติกทำร้ายนางสาวคนอายุ 61 ปีซึ่งเจ้าหน้าที่ก็เข้าระงับเหตุและควบคุมตัวนายถาปกรณ์ไว้แล้วก็นำตัวมาสอบที่สภ.เมืองตราดนางสาวคนเนี่ยนะฮะอายุ 61 ปีเนี่ยก็บอกว่าฉันเนี่ยเป็นคุณยายของถาปกรณ์เนี่ยแหละและถาปกรณ์ก็เป็นหลานชายของฉันแท้ๆถาปกรณ์เนี่ยจะคลุ้มคลั่งแล้วก็จะทำร้ายร่างกายตนเองทุกวันเนื่องจากถาปกรณ์เนี่ยนำรถจักรยานยนต์ของตนเองเนี่ยไปจำนำไว้และอยากจะได้รถจักรยานยนต์คันใหม่แต่คุณยายบอกไม่มีเงินซื้อให้เพราะว่าคุณยายเนี่ยก็เป็นคนพิการได้เบี้ยคนพิการเดือนละ800 บาทแล้วก็เบี้ยผู้สูงอายุอีก600 บาทส่วนถาปกรณ์เนี่ยก็ไม่มีงานไม่มีการทำมารดาของถาปกรณ์ก็หย่าร้างกับบิดาไปแล้วนะแล้วก็ไปมีครอบครัวใหม่และยังมีบุตรสาวอีก2คนซึ่งกำลังเรียนหนังสืออยู่ชั้นมัธยมปลายส่วนมารดาถาปกรณ์เนี่ยก็ส่งเงินมาช่วยบ้างส่วนบิดาในถาปกรณ์เนี่ยก็มักจะแวะเวียนมาดูแลครอบครัวเป็นประจำโดยบิดาของถาปกรณ์เนี่ยมีอาชีพทำประมงแต่เรือประมงก็ยังไม่กลับเข้าฝั่งจึงไม่มีเงินไปไถ่ถอนรถจักรยานยนต์ทำให้ถาปกรณ์เนี่ยเครียดแล้วก็คลุ้มคลั่งส่วนน้องสาวของนายถาปกรณ์ก็เล่าว่าพี่ชายหนูนะคะก็ประมาณว่าติดสายเขียวเสพทุกวันนะแล้วก็มีทั้งใบมีทั้งบ้องอะไรประมาณนั้นจนทำให้คลุ้มคลั่งจะต้องทำร้ายยายทุกวันก่อนเกิดเหตุเนี่ยถาปกรณ์ก็เพิ่งตื่นนอนมาแล้วก็ใช้เท้าเนี่ยเตะยายใช้ตะกร้าพลาสติกตียายและก็ด่าทอข่มขู่เนี่ยจนชาวบ้านรอบข้างเขาเห็นเขารู้สึกว่าทนไม่ไหวแล้วก็เลยโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยมาระงับเหตุดังกล่าวเนี่ยแหละท่านผู้ชมนะฮะจบข่าวเรื่องนี้แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันมาจากสายเขียวหรือเปล่านะจากสารเสพติดหรือเปล่าบางท่านก็บอกว่าสายเขียวไม่เคยทำร้ายใครคือผมมองว่ามันแล้วแต่บุคคลนะแล้วแต่บุคคลมันอาจจะมีผลบ้างมากหรือน้อยและส่วนเรื่องของจักรยานยนต์เนี่ยหนูเอ้ยเราเป็นคนเอาไปจำนำเองยายไปช่วยใช้เงินเองด้วยหรือเปล่าเปล่านะยายก็เป็นแค่คนผู้หญิงแก่ๆคนหนึ่งคนพิการเนี่ยได้เบี้ยคนพิการ800ผู้สูงอายุอีก600 1,400 บาทเราอะต้องสำเนียกต้องสำนึกนะโตมาได้ป่านนี้เนี่ยเพราะใครยายไหมแม่ไหมพ่อไหมทำไมมีมือมีตีนมีสมองอายุ22แล้วไม่ไปทำงานให้มันดีล่ะจะต้องมาไถคนแก่เพื่ออะไรไม่ได้ง่อยเปลี้ยเสียขาซะหน่อยคือถ้าเองทำร้ายยายไปเนี่ยยายไม่มีอะไรเปลี่ยนนะเสียและเสียเลยนะ แต่ถ้ามอเตอร์ไซค์เองอ่ะเองยังไปซื้ออะไหล่มาเปลี่ยนได้ไม่มีก็ไม่ตายแต่หนึ่งชีวิตของยายเนี่ยเองจะไปทำเขาทำไมไอ้คนอย่างนี้ต้องประนามมันวันๆไม่ทำอะไรเอาแต่เสพแต่พี ใช้ไม่ได้คือไม่รู้จะพูดยังไงก็ฟังไว้ให้เป็นอุทาหรณ์แล้วกันนะฮะคิดได้ก็ดีคิดไม่ได้มันอาจจะสายไปก็ได้อาจจะไปรู้สึกตัวอีกทีคือตอนเข้าคุกเข้าตารางไปแล้ว หรือเสียใครไปแล้วสักคนหนึ่ง แล้วมันจะต้องเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นอีกกี่ครั้งต่อกี่ครั้ง ฝากรัฐบาลด้วยฝากเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยฝากคนรอบข้างด้วยอย่าคิดว่าเอ้ยเราไม่อยากไปยุ่งเรื่องของชาวบ้านเขายุ่งเถอะฮะเพราะเราไม่รู้หรอกว่าเขาจะตายหรือเปล่าโดนไอ้พวกขี้ยาอย่างนี้ทำร้ายเนี่ยก็ฝากไว้ด้วยประมาณนี้ฮะขอบคุณครับ สนับสนุนรายการโดยไฟฉายพลังแรงสูงชาร์จโซลาร์เซลล์ไม่ง้อไฟบ้านสามารถหาซื้อได้ที่ TikTok Shop เลือกที่ตะกร้าเลยนะครับไปดูเรื่องเตือนภัยหน่อยครับอันนี้เกี่ยวกับสุขภาพครับคุณผู้ชมนะฮะสำหรับสาย adventure ที่เดินป่านะเข้าถ้ำนะไปดูค้างคาวอะไรอย่างเงี้ยคุณอาจจะต้องระวังครับเรื่องนี้เนี่ยเป็นโพสต์ของคุณหมอมนูญลีชเวงวงศ์ท่านโพสต์ไว้ว่าไม่มีใครคาดคิดมาก่อนว่าการเดินเข้าไปในโพรงต้นไม้ใหญ่ในป่าเนี่ยเพื่อชมค้างคาวในเวลาเพียงไม่นานนะ 2-15 นาทีคุณอาจจะหายใจเอาสปอร์ของเชื้อราที่มีชื่อว่าฮิสโตพลาสมาแคปซูลาตุมลอยขึ้นมาในอากาศครับจากมูลค้างคาวที่มันตกลงสู่พื้นดิน ทำให้คุณป่วยเป็นโรคฮิสโตพลาสโมซิส เรื่องราวนี้เนี่ยย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 30 กรกฎาคมครับเขาบอกมีคณะเดินทางเนี่ยศึกษาธรรมชาติเข้าไปในโพรงต้นไม้ไปกัน10 คนแล้วก็เข้าไปในโพรงต้นไม้เนี่ย7 คนหลังจากเข้าไปในโพรงต้นไม้เนี่ยประมาณสัก 2-3 สัปดาห์7 คนนี้เริ่มมีอาการป่วยครับเริ่มมีอาการไออ่อนเพลียเหนื่อยง่ายพอเอ็กซเรย์ปอดดูเนี่ยเขาบอกว่า7 คนนี้เนี่ยมีจุดขนาดที่แตกต่างกระจายกันทั่วปอดไล่ตั้งแต่ที่มีคนขนาดเล็กที่สุดในปอดก็คือ3 มิลลิเมตรไปจนถึงคนที่มีลักษณะเป็นก้อน1 เซนติเมตรเขาบอกมันกระจายอยู่ทั่วปอดคนที่มีก้อนในปอดเนี่ยเขาก็เอาชิ้นเนื้อเนี่ยจากปอดเนี่ยไปตรวจสอบก็พบว่าเป็นเชื้อราของฮิสโตพลาสมาแคปซูลาตุมเนี่ยแหละที่เจริญเติบโตและแบ่งตัวในปอดได้ดีไปดูต้นไม้นี้บ้างนะเขาบอกมีชื่อไทยว่าชื่อว่าช้าม่วงเป็นต้นไม้กลุ่มยางอายุกว่า100 ปีครับสูง40 กว่าเมตรโพรงต้นไม้นี้เกิดขึ้นตามธรรมชาติ ทางเข้าเนี่ยมันแคบเข้าได้ทีละ1 คนต้องก้มศีรษะเพื่อมุดเข้าไปในโพรงและพื้นที่ในโพรงเนี่ยสามารถอยู่ได้ถึง 6-7 คน ความสูงของโพรงก็ประมาณสัก3 เมตรและก็เป็นที่พักอาศัยของค้างคาวครับเขาเรียกว่าค้างคาวแวมไพร์แปลงเล็กค้างคาวเนี่ยจะอยู่สูงถึงประมาณสัก5 เมตรด้วยกันจากพื้นและค้างคาวชนิดนี้เนี่ยชอบอาศัยในโพรงต้นไม้แล้วก็ในถ้ำต้นไม้นี้เนี่ยก็อยู่ในพื้นที่ป่าที่สมบูรณ์แต่โชคดีที่ไม่เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวเนี่ยไปเยี่ยมชมเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่ต้องอาศัยคนพื้นที่นำทางเข้าไปแล้วก็อยู่ในบริเวณคลองวังหีบหนอนตากผ้าตำบลนาเสนหลวงอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราช คุณหมอได้แนะนำว่าให้ติดป้ายเตือนที่หน้าโพรงต้นไม้นี้ด้วย อันตรายห้ามเข้าในโพรงต้นไม้อาจติดเชื้อราจากมูลค้างคาวและใครที่เคยเข้าไปในโพรงต้นไม้นี้เนี่ยโดยไม่ใส่หน้ากากอนามัยก็ควรจะไปพบแพทย์ขอทำการเอ็กซเรย์ปอดและแจ้งให้แพทย์ทราบว่าตัวเองเนี่ยอาจ จะติดเชื้อราที่ก่อให้เกิดโรคฮิสโตพลาสโมซิสคนที่มีอายุน้อยสุขภาพแข็งแรงเนี่ยถึงคุณติดเชื้อราส่วนใหญ่ไม่แสดงอาการและจะหายได้เองไม่ต้องรักษาส่วนคนที่มีอายุมากเนี่ยแล้วก็มีโรคประจำตัวเนี่ยอาจจะต้องรักษาด้วยการใช้ยาฆ่าเชื้อราครับก็ประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์นะคือเป็นความรู้แหละ เราจะได้ระวังไม่ใช่แค่โพรงต้นไม้นะตามตึกร้างต่างๆสถานที่อับชื้นต่างๆ คุณจะเดินเข้าไปก็ต้องใส่หน้ากากอนามัยหรือเมื่อก่อนหน้านี้เนี่ยผมไปตึกหนึ่งที่เป็นตึกร้างเนี่ยเพื่อจะไปรีวิวไฟฉายเนี่ยแล้วก็ไปเจอกลุ่มค้างคาวเนี่ยเกาะโอ้ผมไม่เดินเข้าไปเลยนะคือกลิ่นมันโชยมาเลยแหละเอาจริงๆแหละกลิ่นแบบกลิ่นอับกลิ่นชื้นกลิ่นมูลค้างคาวมันลอยโชยมาเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ต้นไม้นะมันอาจใช้ได้กับหลายๆเรื่องคุณจะต้องระวังครับฝากไว้ด้วยประมาณนี้ฮะขอบคุณครับ สนับสนุนรายการโดยครกและสากสแตนเลส304ปลอดภัยใช้ง่ายหายห่วงเมียจะตำก็ใช้ได้ผัวจะตำก็ใช้ดีเมียยิ่งใช้ผัวตำยิ่งง่ายง่ายสามารถกดซื้อได้ทางตะกร้า TikTok Shop นะครับ โฆษกรัฐบาลแจงดราม่านายกแนะใช้วิทยุฟังข่าวเตือนภัยน้ำท่วมนายอนุชาบูรพชัยศรีเนี่ยปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเขาได้เปิดเผยถึงนโยบายของนายกรัฐมนตรีการบริหารจัดการสถานการณ์อุทกภัยและให้ความช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารโดยให้เน้นย้ำเนี่ยการแจ้งเตือนประชาชนผ่านทุกช่องทางไปถึงชุมชนหมู่บ้านให้ประชาชนเนี่ยรับทราบและเตรียมพร้อมการรับมือสถานการณ์อุทกภัยในเบื้องต้นรวมทั้งจะต้องมีแผนสำรองด้านการสื่อสารโดยนายกรัฐมนตรีเนี่ยย้ำให้ความสำคัญการสื่อสารผ่านทางวิทยุเพราะถือได้ว่าวิทยุเนี่ยยังเป็นสื่อที่ประชาชนเนี่ยเข้าถึงได้ดีที่สุดอีกทั้งผลสำรวจข้อมูลยืนยันสื่อวิทยุยังเป็นที่นิยมของประชาชนทุกช่วงวัย โดยข้อมูลเดือนสิงหาคมปีนี้แหละครับปี 65 ผู้ฟังกลุ่ม Gen X ก็มีอายุตั้งแต่ 49 ถึง 59 ปีเป็นกลุ่มที่ฟังวิทยุมากที่สุดนะกว่า 3.5 ล้านคนรองลงมาก็คือผู้ฟังกลุ่ม Gen Y 20 ถึง 29 ปีฟังวิทยุกว่า 3.3 ล้านคนขณะที่กลุ่มผู้ฟังแบบ Baby Boomer นะอายุตั้งแต่ 60 ถึง 71 ปีเนี่ยเขาบอกว่าฟังวิทยุสูงถึงเกือบ 2 ล้านคนและผู้ฟังกลุ่ม Gen Z นะก็คือกลุ่มอายุ 12 ถึง 19 ปีเนี่ยก็ฟังวิทยุถึง 800,000 คน ซึ่งตัวเลขข้อมูลดังกล่าวเนี่ยสามารถยืนยันได้เป็นอย่างดีว่าช่องทางการสื่อสารผ่านวิทยุเป็นช่องทางที่ยังได้รับความนิยมและเข้าถึงประชาชนทุกกลุ่มวัยนายกรัฐมนตรีเนี่ยให้ความสำคัญกับการสื่อสารถึงประชาชนทุกช่องทางการสื่อสารเพื่อแจ้งเตือนประชาชนผ่านทุกช่องทางไปถึงชุมชนหมู่บ้านให้ประชาชนรับทราบและเตรียมความพร้อมในการรับมือสถานการณ์อุทกภัยเบื้องต้นซึ่งวิทยุเนี่ยถือว่ายังเป็นสื่อที่เข้าถึงประชาชนได้ดีที่สุดมีแทบทุกตำบลทุกอำเภอมีความเสถียรมีกฎมีกติกาที่ชัดเจนที่จะต้องออกอากาศในเวลาที่มีภัยพิบัตินายอนุชากล่าวท่านผู้ชมนะฮะก็ก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีกระแสเรื่องของดราม่าทรานซิสเตอร์แต่ถ้าจับใจความดีๆอันนี้คือถ้าฟังแบบเป็นกลางๆทั้งสองฝั่งนะฮะเขาบอกในกรณีถึงที่ไฟฟ้าดับ และก็เครือข่ายโทรศัพท์ก็ล่ม คุณอาจจะต้องไปใช้ทรานซิสเตอร์อะไรประมาณนั้นคือที่ผมพูดเนี่ยคือเอากลางสุดนะไม่ได้เข้าข้างนายกแต่อย่างใดเพียงแต่ว่ามันก็เป็นเพียงอีกหนึ่งช่องทางประมาณนั้นนะฮะแต่คือถ้าถามว่ามันเอาไปไหมมันเก่าไปไหมมันก็เก่าแหละก็คือมันควรจะต้องพัฒนาอะไรมากกว่านี้เป็นไปได้ไหมว่าจะทำอย่างไรไม่ให้ไฟฟ้าดับจะเป็นไปได้ไหมว่าจะทำอย่างไรไม่ให้เครือข่ายมันล่มนะเวลามันเกิดอุทกภัยอย่างนี้ควรจะต้องทำอย่างไรคือผมว่าควรจะต้องไปหาแผนสำรองว่าสำรองยังไงไม่ให้การสื่อสารเนี่ยมันถูกตัดขาดสำรองยังไงไม่ให้ไฟฟ้ามันถูกตัดไปประชาชนใช้ไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ฝากถึงพี่น้องประชาชนที่เจออุทกภัยณขณะนี้ก็ขอให้ผ่านไปได้ด้วยดีครับขอให้ทุกท่านปลอดภัยเป็นกำลังใจให้ครับขอบคุณครับ สนับสนุนรายการโดยครกและสากสแตนเลส304ปลอดภัยใช้ง่ายหายห่วงเมียจะตำก็ใช้ได้ผัวจะตำก็ใช้ดีเมียยิ่งใช้ผัวตำยิ่งง่ายง่ายสามารถกดซื้อได้ทางตะกร้า TikTok Shop นะครับไปดูเรื่องของประกาศเตือนหน่อยครับจากกรุงเทพมหานครและก็กรมอุทกศาสตร์เขาบอกว่าวันที่5ถึง13ตุลาคมนี้กรุงเทพมหานครเฝ้าระวังสถานการณ์ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาเนื่องจากน้ำทะเลหนุนสูงประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมอ่าวไทยมีกำลังแรงขึ้นรวมทั้งมีการระบายน้ำบริเวณท้ายเขื่อนเจ้าพระยาอาจทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นกว่าปกติโดยระดับน้ำเนี่ยมีความสูงประมาณ 1.7 เมตรถึง 2 เมตรจากระดับน้ำทะเลปานกลางหากพบปัญหาน้ำท่วมขังคุณสามารถแจ้งได้ที่ทราฟฟิกฟองดูแล้วก็ Facebook ศูนย์ประสานงานน้ำท่วมกทมนะครับอันนี้ก็คือประกาศแจ้งเตือนท่านผู้ชมนะฮะคือถ้าพูดก็พูดเถอะเมื่อคืนนี้ก็หนักหน่วงเลยทีเดียวแต่ก็อาจจะต้องระวังหน่อยอย่าให้มีฝนมาเพิ่มเติมแล้วกันเพราะระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาก็สูงตามคลองต่างๆก็สูงท่านผู้ชมก็สามารถรายงานสภาพสถานการณ์ณขณะนี้ไม่ว่าคุณอยู่ตรงไหนก็รายงานได้ว่าตรงนั้นเนี่ยท่วมไหมท่วมสูงหรือเปล่าเผื่อเจ้าหน้าที่เข้ามาเปิดดูรีเช็คดูเขาจะได้เข้าไปช่วยเหลืออย่างทันการนะครับประมาณนี้ฮะขอบคุณครับ สนับสนุนรายการโดยไฟฉายพลังแรงสูงชาร์จโซลาร์เซลล์ไม่ง้อไฟบ้าน สามารถหาซื้อได้ที่ TikTok Shop เลือกที่ตะกร้าเลยนะครับ